เบิ่งนะ เบิ่งเด้อ ถ่าย
ถ่ายละ
ถ่าย ถ่าย กำลังมาจ้ะ
มาเพิ่น
บ่ทัน บ่ทัน ขนมปังกินดีว่ะ
กินดี ปลามากินให้หยัง เบิ่งเนี่ย โตก็บ่ได้กิน อุ้ย
เพิ่นนี่เบียดเลย
มึงเบิ่ง เบิ่งกกหางมันเนี่ย
เปลี่ยนมา
เริ่มมาแล้ว พุ้น มาแต่ทางพุ้นก็มาเด้ พุ้น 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 เพิ่นเห็นมัน พุ้นมาแล้วพุ้น ทันบ่
ถ่ายไว้นะ ถ่ายไว้นะ
ถ่ายไว้แล้ว
หลาย
เฮาถ่ายรูปนี่เด้อ เฮาถ่ายรูปคู่กัน ปลาดุกนะเพิ่น
อาหารปลาเลยมาคักว่ะ กินขนมปังว่าทัน เพิ่นนี่ขี้หมูเลยยาย ขี้หมูเพิ่นเลย
แม่เคยเห็นบ่
ลูกอันซ้อน เบิดซ้ำอยู่บ่
อันใด
บ่ อันนี้บ่
มันหลายทาง พู้น มันจะ
ทั้งหมาทั้งอัน
ทั้งหมาทั้งคน ทั้งหมาทั้งปลาบ่ นำมากินอีก
มาครับ
พุทธบุตร
หมาหลุดลงไปเสียเลย
อันใด
หมาตกลงไปเสียเลย
มัวแต่หมาแล้ว
แม่นตะพาบน้ำ
ใส่
แม่นตะพาบน้ำมันลอย บ่แม่นหัวปลานี่
หัวปลาอันนี้ล่ะ เห็นอยู่ตะพาบน้ำมาฮอดหั้น เห็นอยู่ตัวหนึ่ง ไปใส่ละ เดี๋ยว ให้มันนะ
เป็นเทคเบ็ดมันเป็นยังไงเนี่ย โอ้ ไม่อยู่นะ เอาขึ้นมาแล้ว
อู้ มันจะตัวปากใหญ่ๆ
ปลาตะเพียน
รุ่นแบบใหญ่เนาะ มึงนี่
ว่าท่านนั้นรุ่นนี้นะ
เกล็ดมันเนี่ยพ่อ เกล็ดมันใหญ่
ปลาดุก ปลาดุกยักษ์ว่านี่จ้ะ ท่านใหญ่ๆ นะ
โอ้ย เพิ่น มันบ่ทันใหญ่เด้ส่ำนี่ เพิ่นเคยเห็นบ่ ส่ำปลาอันนี้ล่ะ เพิ่น ส่ำปลาบึกนี่ล่ะ นี่รุ่นนี้ แต่ว่าหากเห็นมันยากเด้อ
ปลาบึก เดี๋ยวนะ